เอาละครับวันนี้เสาร์เป็นเสาร์วันเสาร์เนาะเสาร์วันเสาร์ที่3เพราะว่าเมื่อวานพาน้องชายผมมาเกณฑ์ทหาร มาเบิ่งวันนี้ ผู้สาวจากเมืองจันท์นะครับอยากกินไข่ผำก็เลยได้เฮ็ดเองนะครับมาเบิ่งเพิ่นเฮ็ดอีหยัง ตอนนี้ก็อยู่ ในขบวนการที่เรียกว่า โจ๊กเกอร์ ฮะ โขก อันดับแรกครับต้องมาโขลกเครื่องปรุงครับผม เครื่องแกงไม่ใช่เครื่องปรุง นะครับเสร็จแล้ว แม่เขาก็ เตรียมผักอีตู่ครับ หรือว่าใบแมงลักภาษาไทยนะครับ วันนี้จะทำแกงไข่ผำ ใช้ไข่ผำไม่ใช่
พูดนี่ในเตา
ไข่ผำ ล้างเสร็จแล้วก็ต้องเอามา ทำการ ต้มสุกนะครับเพราะว่ามัน เป็น ของที่ไม่ค่อยสะอาดนะเอาพูดตรงๆต้องล้างหลายๆน้ำนะครับผม
ใส่น้ำยานางด้วย
ครับเครื่องแกงก็จะมีหนึ่งคือ พริก หัวหอมนะครับ แล้วก็มี ผักอีตูนะครับ
น้ำปลาร้าผงชูรส
น้ำปลาร้า แล้วก็มี
เขาใส่ผักติ๋วนี่น้ำปลา
เขาเรียกว่า
ไข่พำไหม
น้ำย่านาง นะครับต้องคั้นสดๆเลย นะฮะ
จะบอกว่าธรรมดา
โอเคเดี๋ยวเรามาดู
เนี่ย
ขั้นตอนการปรุงต่อไป
ธรรมดาจะใส่สมใบบักเข่งแต่ว่าใบบักเข่งบ่มีใส่ผักอีตูโอ้ใส่ผักติ๋ว
ใส่ผักติ๋ว ครับใส่ลงไปก่อนครับ ใส่ผักติ้วลงไปเพิ่มความเปรี้ยวครับผม ดับกลิ่นด้วย
ออมเอียน
ต่อไปใส่เครื่องแกงครับ เครื่องแกงก็จะมีบักพริก แล้วก็ หัวหอมหอมแดง ใส่ลงไป ครับปรุงต่อไปก็ต้องปรุง ใส่น้ำปลาร้านะครับ ทำเองครับ เรื่องที่อะไร
เดี๋ยวมันเค็ม
น้ำปลาแดกสองบวง
ก็ลงได้เหรอ ชูรส
ชูรสครับ ใส่มากอร่อยมากใส่น้อยอร่อยน้อยครับ ผงนัว ปรุงเรียบร้อย ทำกินเตาถ่านนะครับเพื่อได้อรรถรส อันปรุงซ้ำนี่บ่หรือถ่าโดนมาได้บ่เนี่ย
ให้มันสุกแล้วแต่มันเดือดมันสุกก็ใส่ไปอีตู
แล้วก็รอเวลาอีกประมาณสัก 5-10 นาทีนะครับ รอมันสุกเพราะว่าตอนนี้เราปรุงเรียบร้อยแล้ว โอเค ไปว้าไปดูตอนสุกเลยแล้วกัน ได้แล้วบ่เนี่ยไหน หิวเลยเด้
นี่มันน้ำหลายธรรมดาเขาต้องแกงน้ำแข็งๆมันน้ำมันหลายมันจะทัน
น้ำไหลพอด อันนี้ขึ้นแล้วเหรอแม่นบ่เนี่ย
ยังบ่ทันสุกให้มันเดือดกว่านี้ก่อน
แต่ว่าเขา วิธีการเนี่ยเรียบร้อยแล้ว
เออ ยังมันสุกก็เอาผักอีตูใส่ก็ได้กินเนี่ย
เอาละครับตอนนี้ เจ๊เจี๊ยบครับ กำลังจะตักแกงไข่ผำคนที่อยากกินแกงไข่ผำครับ เจ๊เจี๊ยบครับ ใส่ใบแมงลักลงไปฮะ พร้อมเสิร์ฟพร้อมเสิร์ฟ
ค่ะ
ครับโอเค ตักใส่ถ้วย แกงไข่ผำครับคนจันทร์ ไม่เคยกินมาก่อนอยากลองครับ เป็นยังไงดูสิ น่าอร่อยนะ โอเคเดี๋ยวไปดูตอนกินเลยนะโอเคเพื่อนๆไงบ้าง รสชาติ แกงไข่ผำ ซดหน่อยซดให้ดูหน่อย แซ่บไหมปะ เป็นไง
เหมือนไข่ปลา
โอเค
เหมือนซูชิอ่ะ
จบ